วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็ฝึกนกกิ่งอีกตัวนะครับ เริ่มมีเวลาเริ่ม ขันเริ่มคูบนกิ่งบ้างแล้วนะครับผม ตัวนี้คูมากนะครับผม ท่านไหน กำลังมองหานกกิ่งตัวนี้ไม่พลาด ขนาดผมฝึกได้ไม่กี่ครั้งเองนะครับ คูมากนะครับตัวนี้ ท่านไหนสนใจนกกิ่งนะครับผมกำลังมองหานกกิ่ง ตัวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผมผมกล้าการันตีเลยนะครับผม ไปฝึกลากอีกหน่อยเก่งแน่นอนนะครับตัวนี้ เราไปชมนกดินกันบ้างนะครับผม ตัวนี้ตัวเก่งผมอีกตัวนะครับผมตัวนี้เจ้าบินเซียนนะครับผม เดี๋ยวรอหัวผมชนเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปต่อนกกิ่งให้ชมนะครับผม ตัวนี้เล่นได้ทั้งกิ่งทั้งพะเนียดนะครับผม สามไม่ใช่สองสามกิ่งพะเนียดแล้วก็ดินนะครับตัวนี้ ถ้าเอาไปแล้วเล่นไม่ได้ผมให้หัวชนหนึ่งตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวรอหัวผมชนเสร็จหัวผมชนวันที่19นะครับผม เดี๋ยวจะให้ชมคลิป เด็ดๆของเจ้า บินเซียนนะครับผม เก่งมากๆนะครับนกตัวนี้ หัวใจดีมาก นี่ก็เป็นอีกตัวนะครับผม เดี๋ยวหัวจนเสร็จรอ หัวจนเสร็จเดี๋ยว ออกต่อให้ชมคลิปนกต่อกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวลงคลิปนกที่บ้านเดี๋ยว มีคนว่ามันน่าเบื่อนะครับผม เดี๋ยวจะลงนกต่อให้ดูบ้างนะครับผม นี่ก็เป็นอีกตัวนะครับผม เป็นสายมาเลร้อยนะครับตัวนี้ ตัวนี้มีลูกอยู่ 4-5 คู่นะครับผมเผื่อท่านไหนสนใจนะครับผม มีลูกตอนนี้คึกแล้วนะครับผม มีทั้งคึกแล้วและ ที่ เป็นหอกหมึกแล้วนะครับมีอยู่นะครับลูกเจ้าตัวนี้นะครับผม เป็นสายลีลานะครับผม เดินคูวิ่งคูนะครับผม ช่วงนี้ก็ส่งเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุก คนที่คอยสนับสนุนคอยติดตามผมนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม อย่าไปชมตัวอื่นกันนะครับ ตัวนี้ฝึกประมาณ10 กว่าครั้งนะครับผม ทายาทเจ้า จอมทัพม้าดำนะครับตัวนี้ ท่านไหนสนใจแบบไหนก็ ติดต่อมานะครับผม ติดต่อมาทางไลน์หรือทาง เบอร์โทรก็ได้นะครับผมเบอร์โทรและ ID ไลน์ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์เดียวกันแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอยกด ติดตามผมนะครับผม คอยกำลังให้กำลังใจนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม